พี่บุญไปกินข้าวตรงโน้นสิลูกไปสวัสดีท่านผู้ชมไปยายตั้งกล้องไว้ให้แล้วไปไปสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทุกชมคะสวัสดีค่ะ มีบุญกับน้องๆ ทั้งสองตัวคือเจ้าแพนด้า กับเจ้าปลาแมน ขอมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในวันนี้ค่ะวันนี้คือวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าเดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยายก็จะนำอาหารมาให้เด็กๆได้กินเหมือนเช่นเคยค่ะมาเร็วมา มาลูกมา มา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  โอ้ยหอบมาเยอะแยะเลยด้าบอกยายหอบอะไรมาให้ด้าเยอะเลย ไปหอบมาให้เยอะก็ต้องไปประจำที่ พี่บุญก็มาแล้วค่ะน้องด้าก็มาขอบคุณค่ะ เสื้อผ้าชุดดำกำลังจัดค่ะเอ่อพี่คะเอ่อพี่ทุนดีเราเราจะมีโอกาสได้เข้าไป กราบ พระบรมศพกันวันไหนคะพี่ เนี่ยเสียใจอยู่นะคะสวัสดีค่ะแสนรู้ดูน้องแพนด้าสิคะมาทักทาย จ้ะ มา มา เด็กๆก็ต้องไปกินข้าวกันแหละเนาะ ป้าทุนดี ไม่รู้ข้อความส่งอะไรมานะคะป้า พี่ทุนดีส่งอะไรมาหรือเปล่าไม่รู้นะคะเห็นว่าข้อความถูกระงับ แต่ก่อน ก็คงจะ รอข้อความใหม่นะคะ รอข้อความที่พี่ทุนดีจะฝากมาให้เนาะสวัสดีท่านผู้ชมทั้งแปดท่านนะคะวันนี้มาในบรรยากาศที่อึมครึมมากๆเลยค่ะเหมือนกับว่าฟ้าดินท่านก็คงจะร่วมแสดงความอาลัยกับพวกเรานะคะ วันนี้ก็คงจะไม่สามารถร่าเริงอะไรได้เลยค่ะ ก็นับเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ ที่พวกเราชาวไทยนะคะ ก็มีความอาลัยพระองค์ท่านสมเด็จพระพันปีหลวง โอเคไป ก็คงจะบอกกล่าวกับท่านผู้ชมได้เพียงว่าเราในฐานะพระสงฆ์นิกร น้อมถวายความอาลัยพระองค์ท่านนะคะ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยังหาที่สุดมิได้ค่ะ มาลูกมา มากินข้าวกันเนาะ พี่บุญมาเลยลูก พร้อมแล้วค่ะลูกมา พี่แมนก็มาเลยประจำที่เลยไม่ต้องไปนอนอยู่หลังกล้อง มาลูกมา ด้าก็มาแล้วเนี่ย ด้ามาพร้อมแล้ว ด้าบอกว่ามากินข้าวกันเถอะ อย่าให้ยายเรียกเยอะไปค่ะขอบคุณทั้งสิบท่านนะคะ มาค่ะมา มามามา ด้าต้องรอข้าวก่อน อืม แมนก็ต้องรอข้าวก่อน ผสมข้าวให้ด้วย จะได้อิ่มท้อง เหมือนกับที่พวกเราเคยกินมาเนาะ มายายขยำให้นะคะ แล้วอยากกินข้าวอยากกินหมู เนาะ พี่บุญก็อยากจะกินหมูเหมือนกันยายจะบี้ให้เป็นชิ้นเล็ก งั้นแล้วก็ พี่บุญบอกว่ากินคำใหญ่จังเลยยาย พี่บุญมาค่ะลูกมา มาลูกมาคนเก่ง มาสวัสดีทักทายท่านผู้ชมนะคะลูก อืมจ้ะ เสียงนกกระแตเออนกกระนกกระเต็นอกขาวพี่บุญจะกินอันนี้เหรอลูกอ่ะลูกกิน ไปกิน ได้กินเลยลูก อืม บุญก็กินแล้วเหลือปลาแมน เดี๋ยวปลาแมนมายายเรียกมา ปลาแมนไปกินข้าวลูก กวิ ทิวาวิวาทักทายค่ะวิวาวิวา <laughs> แสนรู้ก็ทักทายด้วยนะคะมา ขอบคุณสามไลค์ที่ฝากมาให้นะคะมา แมนมาลูกมา อันนี้ กินตรงนี้ มากินตรงนี้ลูก จะได้ ไม่ต้องใกล้พระเอกเขามาก ยายไปล้างมือก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันรดน้ำทุเรียนค่ะ แสนรู้กินข้าวยังลูก แสนรู้กินข้าวกับอะไร วันนี้ทำกับข้าวเช้าให้ปู่ ทำแกงป่า แบบไม่เผ็ดแกงป่าซี่โครงหมูที่ต้มเคี่ยวแบบ นุ่มๆเลยนะ แล้วก็มีปลาทูทอดให้ด้วยไปพี่แมนกินเลยลูกไปเดี๋ยวยายตั้งกล้องให้นะจะได้รู้ว่า หนูยังไม่กินข้าวเหรอลูกจะหาข้าวกินนะขอบคุณห้าไลค์ค่ะ มาแมนกินข้าวลูก เดี๋ยวพี่บุญเขาจะเสร็จหมดแล้วนะ พี่บุญเขาจะเสร็จหมดแล้วนะลูก ยายคดข้าวเพิ่มก่อน อืม กินเลยแมนกินเลยไม่ต้องรอยายไปใกล้หรอกยายทำงานอยู่ แมนรีบกินลูกอ่ามาสวัสดี ขอบคุณครับอยู่นั่นแหละค่ะเป็นผู้ที่มีมารยาท ในการ <laughs> กินอาหารมากจะต้องมานอน มานอนสวัสดีครับขอบคุณทั้งสิบสองท่านนะคะขอบคุณการรับชมค่ะมาลูกมา มา ถึงแม้พวกหนูจะเคยเป็นหมาจรมาก่อนเนาะตอนนี้หนูมีบ้านอยู่แล้วนะหนูก็ต้องมารีบกินให้สมกับที่ยายเมตตาหนูไงมาลุกขึ้น ไม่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  ไม่เออไม่ต้องไปหาด้าเขาหรอก หนูกินของหนูนี่หน้าที่หน้าที่อ่า พี่บุญก็บอกว่าหน้าที่หน้าที่มา หนูก็รอรอพี่บุญมา บุญเอาเอาหมูเนาะเอาหมูกับข้าวเนาะพี่บุญเนาะ เติมข้าวเติมหมูให้อีกแล้วยายมา แล้วอย่างนี้จะไม่อ้วนได้ยังไงมาพี่บุญ อ่ะกิน ไป อ่าค่ะให้ข้าวนิดนึงค่ะชูกำลังแม่พระเอกกินเก่งจังเลยเนาะ เอาน้ำซุปหน่อยนะครับ สามตัวก็สาม วนไปสามมุมอยู่นี่แหละยายอ่ะ ดูที่ดูพระเอก พระเอกปาแมนพระเอกลิเก ยักยักยึกยักอยู่นะพระเอก พระเอกยึกยักค่ะคนนั้นน่ะ ไม่เหมือนพระเอกน้อยตัวนี้เลยเนี่ย ไม่กวนไม่ดื้อไม่อ้อนไม่ว่าอะไรเลยถึงเวลากินก็คือกินใช่ไหมลูก อืมกินเลยพระเอก เรื่องกินนี่รักสุดก็คือแพนด้าเลยล่ะค่ะเพราะพี่บุญน่ะไม่ต้องห่วงเขาอยู่แล้วเรื่องกินเขาแต่ในสองตัวพี่น้องที่มาทีหลังเนี่ย เจ้าด้ากับเจ้าแมนเนี่ย แมนนี่จะแบบไม่ค่อยจะ ด่วนบขสเท่ากับแพนด้านะคะ ไม่รู้เขาอะไรของเขาบางทีก็นั่งคอยนอนคอยเฉยๆอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าไม่หิวก็ไม่ใช่ค่ะบางทีก็มองพี่บุญ เหมือนกับว่าพี่บุญให้หนูกินได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไม่เข้าใจจ้ามีลูกมีอ่านให้เนาะหนูดูยายอยู่ค่ะยายให้อะไรหนูบ้าง ยายให้หนูเยอะหนูก็กินดีเลยแล้วลูกน่ารักที่สุดเลยแพนด้า แพนด้าก็กินอร่อยเลยใช่ไหมลูก เลี้ยงง่ายๆอย่างนี้เลยลูก พวกเรา จะได้มาลูกมาเอาอีกเติมอ่าเป็นหมาเลี้ยงง่ายโอ้พี่แมนก็กินใหญ่เลยส่วนพี่บุญยังเหลืออยู่นะพี่บุญนี่ ยังเหลืออยู่นะพี่บุญ มาจัดการทำหน้าที่ของตัวเองนะ มาเร็วอันนี้ อันนี้เลยมา นี่มาดีเลยมาดูเลยเนี่ยมันมีของอร่อยเห็นไหม นี่มีของอร่อยใช่ไหมมา มา มาไปไปกิน กิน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 อย่ากินแต่ของอร่อยนะ อาหารก็ได้ <laughs> ลุยเละเละเลยพี่บุญบอก มาพระเอกกินเยอะๆนะยาย ให้ด้าอันนี้ให้ด้า ให้รางวัลด้าเพราะว่าด้าเขากินดี เนาะ ให้รางวัลคนดีของยายคนดีของ เอฟ ซี ด้วยบอกสิลูก จะเป็นคนดีของ เอฟ ซี ด้วยครับกินง่ายอยู่ง่าย ไม่เคยมีวอแว น่าเลี้ยงมากเลยค่ะแพนด้าเนี่ย ยายเอาหม้อข้าวมา ใส่น้ำไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวข้าวห้างติด ค่ะ ล้างยาก ท่านผู้ชม ไม่ได้ตามยังไม่ได้ตามกล้องมาให้ชมหลังกล้อง <laughs> เบื้องหลังการให้อาหาร ยายก็ต้องเอาข้าวเอ้ยเอาหม้อที่กินแล้วมาล้างนะคะใส่น้ำไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาไป ตักน้ำไปใส่โอ่งน้ำกินให้เด็กๆเด็กๆเขามีโอ่งน้ำกินอยู่ใบหนึ่งค่ะ ก็ต้องเปลี่ยน ให้วันสองวันนี้เปลี่ยนเพราะว่า ป้องกันไม่ให้ลูกน้ำยุงลายมาไข่นะคะ ใส่น้ำให้เต็มเดี๋ยวเขาก็มากินกันค่ะเพราะเขากินอาหารเม็ดเขาจะต้องกินน้ำเยอะ คุณสุกัลยาอร่อยไหมเด็กๆ <laughs> ป้าแมนมีบุญตอบคุณกันสุกัลยายังลูกฮะ มีบุญมากินน้ำแล้วค่ะคุณสุกัลยา ส่วนแพนด้าเขาก็นั่งคอยค่ะว่า จะมีเหลือจากปลาแมนหรือเปล่าเนาะ <laughs> คุณสุกัลยาวันนี้ตื่นเช้าเลยวันนี้วันหยุดนะคะวันหยุดวันที่ยี่สิบห้าเนาะ เขาก็ถ่ายมุมไกลๆให้ชมค่ะพอ เอฟ ซี มาก็จะขอยกกล้องมาให้ดูบรรยากาศนะคะปาแมนกินอะไรบ้างไหนบอกคุณสุกัลยาสิลูก ปาแมนกินอาหารเม็ดใส่ข้าวสวยใส่หมูสับครับอร่อยอร่อยเย้ย ไปดูค่ะชามของมีบุญนะเหลืออยู่สามสี่เม็ดค่ะเอาไว้ให้น้อง <laughs> มาแย่งกัน ส่วนของพระเอกนะคะคุณสุกัลยาเลิฟเลยคนนี้นะคะขวัญใจ เอฟ ซี เรื่องกินเลยใช่ไหมลูกดูทำหน้าน่าสงสารค่ะไม่อิ่มค่ะไม่อิ่มนะคะชามเกลี้ยงนะคะ ส่วนเจ้านี่ก็เตรียมจะมา เดี๋ยวก่อน เตรียมจะมา ยึกยักยึกใส่กันแล้วนะคะ นั่น ได้แล้วค่ะได้แล้ว เอาโทษทีค่ะได้เวลาพวกเขาแล้วค่ะวันนี้อย่าคุยกันดังนะ สงบเสงี่ยมเจียมตัวกันมั่ง อ่ามานี่เลย ดา มาทางนี้ลูกไม่ต้องไปขอเขาดังขนาดนั้นขอเบาๆลูกขอเบาๆ เออแมนบอกกินเลยด้ากินเลยเราไม่ว่าด้าหรอกกินเลยกันเราเราเหลือไว้ให้ด้านิดนึง อืมเดินชำเลืองมองเพื่อนนะคะว่าอร่อยไหมด้า ของเราเด่นกินจากเรานะเนี่ยอร่อยไหมด้าบอกอร่อยอร่อยอืม ด้าน่าสงสารจังเลย ยังหิวอยู่เหรอลูกอาหารเม็ดเติมอีกหน่อย เอาไหมเติมจะกินไหมกลัวจะไม่กินจังเลยค่ะเพราะว่า นี่ก็เป็นปริมาณที่ให้ในทุกวันนะคะหุงข้าวหนึ่งชะหนึ่งถ้วยเอามาผสมกับอาหารเม็ดวันนี้ยิ่งเติมอาหารเม็ดให้เยอะกว่าทุกวันด้วยค่ะ เพราะว่าทุกทีจะเติมเฉพาะของพี่บุญแล้วก็แบ่งให้น้องแต่วันนี้เอาของน้องมาอีกเอ่อชามหนึ่งเลยค่ะเพื่อให้เด็กๆเขาได้กินเยอะขึ้นนะคะเห็นเมื่อวานนี้เขา เหมือนกับเขาหิวอ่าเห็นได้ยังยังดูอยู่เดี๋ยวยายเอามาเติมให้เลย ด้าเดี๋ยวยายเติมให้ลูก เติมชามใหญ่ให้เลย แมนกินไหมลูกอ่ะเติมให้แมนอีกนะได้กินลูกนึงอ่ะได้ยังไม่อิ่มใช่ไหมอ่ะกินเลยลูกลองดูสิกินอีกก็กินเนี่ยค่ะจะหมดแล้ว <laughs> จะหมดแล้วครับ จะก็สั่งมาเดือนกว่าๆก็กินหมดแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นอาหารอาหารเม็ดที่เขาเอ่อของแพนด้ากับปลาแมนก็จะแบบคนละอย่างกับของพี่บุญค่ะไม่ใช่ Fit and Firm นะคะเป็น Smart Heart ของเอ่อเด็กโต <laughs> Smart Heart ของเด็กโตไม่เอาลูกไม่เอากินเท่าที่มีอย่าอย่าอย่าเสียงดังกัน ดูพี่บุญสิคะพี่บุญเขามานอนรอรู้ภาษาเนี่ย มานอนรอรู้ภาษา เดี๋ยวยายไปซื้อขนมมาให้ตอนนี้ขนมหมด วันนี้ขนมหมดแล้วค่ะขอบคุณเด็กๆที่ เป็นเด็กดีนะคะกินข้าวกันหมดเลยโดยเฉพาะเจ้าหนุ่มน้อยของ เอฟ ซี นะคะน่ารักเลย กินเก่งๆพี่แมนก็คอยไป คุยอยู่นั่นแหละในที่ยายใส่ชามให้พี่ดาด้าที่ยายใส่ชามไว้ให้หนูยังกินไม่หมดเลยนะ เออมันไม่อร่อยยายมันต้องกินกับปลาแมน <laughs> หยุมหัวกันอร่อยต้องมาหยุมหัวปลาแมนก่อนใช่ไหม อ่ะปลาแมนปลาแมนไปกินตรงโน้นเลยลูกมาอ่ะกินตรงนี้มาอ้าวมาแล้วค่ะพอบอกปลาแมนมากินเจ้าเจ้าด้าบอกไม่ได้เลยเออขอกินหน่อยขอกินหน่อยขอกินตัวเดียว <laughs> ขอกินขอกินนะคะปลาแมนก็บอกว่าอ้าวเรามาตรงนี้ก็ได้แต่ปรากฏว่าก็เหลือนิดเดียวค่ะจะได้กินไหมแมนแมนได้กินไหมลูกโอ้ยเนาะจะกินก็มัวห่วงหันไปหาแพนด้าเขา อืมห่วงเขาเหรอลูก ไม่ต้องห่วงเขาหรอกหนูกินของหนูเลย กินเลยลูกกินเลย กินเลยกินเลยนะ พี่บุญไปเดินวนแล้วค่ะว่า ไหนชามใครมีอะไรให้กินบ้าง กินนะคะ <laughs> เรากินก็เคี้ยวอ้าวด้ามาแล้วค่ะด้ามาห่วงแล้ว ด้ามาห่วงแล้วพี่บุญก็บอกว่าไหนดูชิด้า ไหนดูชิทำไมต้องไปห่วงจังมันอร่อยมากเลยเหรอเมื่อก่อนพี่บุญก็กินสูตรนี้แหละค่ะกินไปกินมาเธอตุ้ยนุ้ยขึ้นเยอะเลยค่ะก็เลยว่าลองเปลี่ยนเป็นแบบ Fit and Firm ซิเด็กๆจะฟิตขึ้นมาไหมขอบคุณหกไลค์ค่ะท่านผู้ชม ก็ดูพี่บุญฟิตขึ้นมาเยอะเลยนะคะ แต่ก็บวกกับการให้อาหารที่ ที่ ลดมื้อลง แต่ปริมาณข้าวก็จะให้แบบ เท่าเดิมเหมือนกับที่เคยให้สองมื้อเมื่อก่อนแบ่งเป็นสองเวลาค่ะข้าวเท่าเดิมอาหารเท่าเดิมแต่ตอนนี้ให้ อาหารเท่าเดิมเฉพาะมื้อเช้าอย่างเดียวค่ะ เพื่อน เอฟ ซี ท่านหนึ่งเข้ามาชมวันก่อนท่านบอกว่าให้เฉพาะมื้อเย็นนะคะก็ไม่ทราบว่ามื้อเย็นกับมื้อเช้าอันไหนดีกว่ากัน แต่ความเห็นของยายนะ ในบ้านยายเนี่ยกลางคืนเด็กๆเขาจะนอน ครึ่งหนึ่ง ตื่นครึ่งหนึ่งเนาะในทั้งคืน ส่วนกลางวันเนี่ยจะนอนเยอะ activity ก็น้อยค่ะ กลางวันนะส่วนใหญ่จะนอนยายอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น จะเดินบ้างเวลายายเข้าไปทำสวนเท่านั้นเองค่ะ ก็วิ่งนี้กลางคืนเขาก็จะวิ่งแบบไปหาเพื่อนที่มาที่ประตูบ้างนะคะ ก็ทำให้เราได้ แบ่งอาหารให้เขาเฉพาะมื้อเช้าค่ะ อ่ามากินหมดเกลี้ยงเลย พี่บุญ มาตรงนี้หน่อย มาพี่บุญหรือใครด้าเหรอลูกด้านั่งลงสิลูก นั่งลง พี่บุญนั่งลงค่ะ นั่งลง พี่บุญกับด้าใครจะนั่ง อ่ะไอ้นี่ก็ท่าเดิมค่ะท่านผู้ชมมาออดอ้อนออซ้อฉอเลาะบอกยายอยู่นั่นแหละมา ใครจะมาสวัสดีท่านผู้ชมแบบเป็นทางการบ้าง อะค่ะนั่งลงสิครับ แมนไหมลูกแมนไหมแมนด้วยไหมลูก แมนด้วยไหม พอบอกแมนด้วยไหมเจ้านี่นั่งเลยขอสองมือค่ะขอสองมือจะได้ทักทายท่านผู้ชมไงคะผู้ชมครับด้าเป็นเด็กดีนะด้าไม่ดื้อเลยด้ากินข้าวเก่งมากใช่ไหมเรื่องกินไม่ต้องห่วงด้านะครับมาขอสองมือหน่อยขอสองมือขอสองมือสิลูกมือมาสองมือโอ้เก่งมากเลยมาอีกมือหนึ่งครับโอ้โหเก่งที่สุดเลยวันนี้จะมาบอกอะไรคะ บอกอะไรคะลูกบอกท่านผู้ชมครับวันนี้ด้ากินข้าวเก่งเหมือนเดิม ด้าไม่เคยดื้อกับยายเลย ยายให้กินด้าก็กินนะคะอันนี้จะร้องเพลงก็ร้องไม่ได้เนาะ วันนี้ต้องเงียบเงียบหน่อยนะคะแต่เป็นเด็กดีใช่ไหมเป็นเด็กดีครับยายโอ้ท่าของเขาค่ะท่านี้แบบมีแต่แพนด้าเท่านั้นที่ทำได้ ด้าเก่งที่สุดเลย ด้าบอกอยากเล่นกับยายอะยายเล่นแต่ด้าหน่อยได้ไหม รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ อ้าว <laughs> โอ้ยคือความห่วงใย แม่ตามไปส่ง อ่ะ เอ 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 มือไกวเปล แล้วแม่สิเหเพลงกล่อม ดูค่ะดูมุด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 มีแต่เขาคนเดียวล่ะค่ะไอ้หนูไม่นั่งลงเลยเนาะแล้วยายจะเล่นกับพี่บุญก็ไม่ได้ด้วยยายอยากเล่นกับพี่บุญที่สุดเลยอยากกอดพี่บุญที่สุดเลยนะพี่บุญก็รักยายด้วยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หนู หนูดูพี่บุญชี ดูพี่บุญเป็นตัวอย่างชี โอ้ย หนูจะวุ่นวายกับยายเกินไปแล้ว โอ้ยกอดหน่อย พี่บุญนั่งลงได้ไหมบุญนั่งลงได้ไหมลูก นั่งลง นั่งลงค่ะ ยายขอ ยายขอบอกว่า ช่วยนั่งลงหน่อย โอเค มาขอสองมือด้วยค่ะ โอเค เก่งมากๆเลย อุ้ยจุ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 โอ้พี่บุญเก่งทุกเรื่องเลย โอ้ยรัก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 อะรัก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 พี่บุญบอกขอ ขอกอดยาย มันนั่นก็ขอกอดยาย ได้อยากกอดยายนั่งลง ถ้าอยากกอดยายต้องนั่งลงลูก นั่งลงเหมือนพี่บุญเขาเนี่ย ยายกอดพุงให้นะ แมนอยู่ในสวนค่ะ แมนไปเดินเดินในสวน เอามาจริงมวย อารักยายจริงมวยไม่รักยายจริงเลยก่อน โอเค อารัก เอฟ ซี ด้วยอารัก เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ บุญรัก เอฟ ซี ค่ะ ดาด้ารัก เอฟ ซี ไหมรัก เอฟ ซี ไหมลูก นั่งลงก่อน นั่งลงรัก เอฟ ซี นั่งลง รัก เอฟ ซี นั่งลงค่ะ นั่งสวยๆ นั่งนั่งนั่งเร็ว นั่งครับ นั่งลง นั่งลง เดี๋ยวยายกอด นั่งลงครับ โอเค ยายกอดให้นะโอ้ยยายกอดแพนด้าแล้วแพนด้าขอมือยายหน่อย ขอมือ เอฟ ซี หน่อย โอเค เอฟ ซี ครับแพนด้าให้มือด้วยครับ รักแพนด้าหันไปหา เอฟ ซี นั่น เอฟ ซี ชมอยู่ อยากชมแพนด้าตัวนี้น่ารักอ่ะแพนด้าหมาจรน้อยๆเนี่ย มันน่ารักนะเนี่ย เอ้าทำไงดีทำไงดี เอ้ามาสวัสดีอ๋อค่ะสวัสดีครับ อืมท่าของเขาค่ะ โอ้โอเค วันนี้มาเล่นกับยายเนาะไม่มีขนมให้เลย แต่ก็ยังมา <laughs> สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี เนาะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบอกท่านผู้ชมนะ แล้วกลับมาพบแพนด้ากับพี่บุญกับปาแมนใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายโอเค พี่บุญบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนมา ขอมือ ขอมือ ขอมือค่ะ โอเคบ๊ายบายค่ะ น่ารักทั้งคู่เลยวันนี้ อืม ไป เดี๋ยวยายไปปิดกล้องก่อนนะคะ โอ้โห มีแต่ขนนะคะ อยู่กับเด็กๆก็จะมีแต่ขนอย่างนี้แหละค่ะ โอ้วันนี้ลาไปก่อนค่ะท่านผู้ชม สวัสดีนะคะ ได้ยายจะปิดกล้องก่อนนะ ย่า